ท่านผู้ชมครับเมื่อเร็วๆนี้มีผู้ที่ใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียม ที่เจอปัญหาครับว่าแบตเตอรี่ที่ปล่อยทิ้งไว้ให้มีความชื้นให้โดนน้ำนะครับจะทำให้แบตเตอรี่มีอาการบวมเสียหายขึ้นมา ซึ่งสำหรับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับว่าแบตเตอรี่ที่เปียกน้ำเนี่ย เสียหายบวมได้อย่างไรผมจึงได้ติดต่อผู้ที่ได้พูดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกก็คือคุณครูบอล แห่งช่อง YouTube I am Teacher เพื่อขอข้อมูลมากระจายสู่ท่านผู้ชมให้ได้เป็นแนวทางในการระมัดระวังเพื่อป้องกันแบตเตอรี่เราเสียหายก่อนเวลาอันควร อ้างอิงถึงข้อกำหนดการใช้งานจากบริษัทผู้ผลิตนะครับที่เรียกว่า Data Sheet อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็น แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต หัวข้อนี้พูดถึงเรื่องอุณหภูมินะครับการใช้งานนั้นจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่เกินกว่า 60 องศาเซลเซียส แรงดันในการชาร์จนั้นจะต้องไม่เกิน 3.65 โวลต์และไม่ การใช้งานจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 โวลต์ ส่วนกระแสที่จะนำออกมาใช้นั้น ข้อแนะนำก็คือ 0.33C หรือว่า 30% ของ ค่าความจุแบตเตอรี่ ซึ่งผู้ใช้งานได้บอกว่า ค่าต่างๆอยู่ภายใต้ข้อกำหนดทุกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จการใช้อุณหภูมิการใช้งาน มีเพียงแค่น้ำเท่านั้นที่ เหนือการควบคุมก็คือมันเกิดท่วมขึ้นมากระทันหันและก็ไม่ทันได้เข้าไปดู พอเข้าไปดู ในภายหลังก็พบว่าแบตเตอรี่นั้นบวมเสียหายทั้งหมด น้ำเข้าไปตรงไหนทำให้แบตเตอรี่บวมเสียหายได้อย่างไร พอมีข่าวเรื่องนี้เปิดเผยออกไปก็มีหลายท่านได้ทดลองได้พิสูจน์หลายๆแบบครับบางท่านเอาแบตเตอรี่แบบนี้ไปจุ่มเอาไว้ในน้ำทิ้งไว้ทั้งคืน แต่ก็ไม่พบว่าแบตเตอรี่บวมแต่อย่างใดนะครับ น้ำก็ไม่มีโอกาสเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าตัว ที่เป็นเคสเนี่ยมันก็เป็นกระป๋องอลูมิเนียมน้ำซึมเข้าไปไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมทดลองเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่เป็นน้ำคลอง เอามาวัดค่าการนำไฟฟ้าดูว่า ไฟฟ้ามันจะทำให้เกิดการเชื่อมถึงหรือเปล่านะครับโดยผ่านน้ำ ผมต่อหลอดไฟก็คือเป็นหลอด LED กับแบตเตอรี่นะครับคือเส้นนี้ เห็นว่าหลอด LED นั้นติดถ้าผมเอาปลายสาย ไปจุ่มในน้ำ หลอดไฟไม่ติดนะครับ แต่ ถ้าผมเพิ่มพื้นผิวพื้นที่หน้าตัด ให้มากขึ้นพื้นที่ในการรับกระแสไฟให้มากขึ้น โดยแผ่นเหล็ก2แผ่นนี้ ไม่ได้ต่อถึงกันนะครับแต่มีน้ำเป็นตัวกลาง นี่ท่านผู้ชมจะเห็นจากตรงนี้นะครับว่า มันไม่ได้มีอะไรเชื่อมต่อกันนะครับอยู่ห่างกันแล้วผม ก็เอา ที่เป็นเนี่ยฮะที่เป็นหลอด LED เนี่ยหลอดนี้นะครับ มาต่อกับสายไฟ เส้นนี้ แล้วก็ต่อกับสายไฟเส้นนี้นะครับซึ่งเป็นสายที่มาจากแบตเตอรี่ก้อนนี้ ผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเนี่ยหลอด LED นั้นติด น้ำบริสุทธิ์นั้นอาจจะไม่นำไฟฟ้าแต่ว่าน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติมันประกอบไปด้วยสารเคมีประกอบไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่ผสมอยู่ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเอามา ให้เป็นตัวกลางระหว่างแผ่นเหล็ก2แผ่นนะครับมันจึงเกิดการนำไฟฟ้าขึ้นมานะครับแล้วก็หลอด LED หลอดนี้ก็ติด ท่านผู้ชมครับแบตเตอรี่ลิเธียมส่วนใหญ่ที่มีตัวถังเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ ตรงส่วนของตัวถังนั้นจะมีการเชื่อมต่อไว้ไม่ขั้วใดก็ขั้วหนึ่งนะครับ ขั้วลบกับตัวถัง จะเห็นว่า มีไฟ 3.2 โวลต์สรุปได้ว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ ตัวถังนั้นต่ออยู่กับขั้วบวก ที่ด้านใต้ของแบตเตอรี่จะมีการ ปิดไว้ด้วยที่เป็นฉนวนสีน้ำเงินนี่นะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะเปิดออกได้ถ้าหากว่ามีน้ำหรือว่ามีความชื้นเข้าไปเนี่ยกาวมันจะเสื่อมสภาพ เวลาโดนน้ำและน้ำก็จะซึมเข้าไปสัมผัสกับส่วนที่เป็นตัวถังหรือว่าเป็นเคสอลูมิเนียมอันนี้นะครับ นั่นก็คือจะทำให้ขั้วบวก ไปเชื่อมต่อกับขั้วบวกของอีกก้อนหนึ่งที่ต่อกันอยู่ แบตเตอรี่ลิเธียม ถ้าเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตนั้นถ้าเราต้องการให้ได้ 12 โวลต์เราต้องเอามาต่ออนุกรมกัน 4 เซลล์แบบนี้นะครับ ถ้ามีการลัดวงจรของขั้วบวกนะครับ ก็เท่ากับว่าขั้วบวกของก้อนนี้นะครับ คือก้อนที่1เนี่ยครับ มันจะ ลัดวงจรผ่านน้ำถือว่าน้ำเป็นความต้านทานก็แล้วกันนะครับ มาตรงนี้เท่ากับว่าบวก ก้อนที่1มาชนบวกก้อนที่2แล้วก็ มาชนบวกก้อนที่3แล้วก็มาชนบวก ก้อนที่4นะครับ บวกก้อนที่2ต่อ ถึงกับลบก้อนที่1นั่นก็หมายความว่าเราลัดวงจรชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ และบวกของเซลล์ที่2มาต่อเข้ากับ บวกเซลล์ที่3ก็เท่ากับว่า เราลัดวงจรของ เซลล์นี้เรียบร้อย อันที่3ก็เช่นเดียวกันนะครับ แสดงว่าเราลัดวงจร เอาขั้วบวกกับขั้วลบต่อถึงกันผ่านน้ำที่เป็นความต้านทาน ก็ทำให้ เซลล์ที่เป็น 1 2 3เนี่ย ไฟก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะมี BMS ก็ตาม แต่ว่า BMS เนี่ย มันไปตัดไฟตรงขั้วลบที่เป็นขั้วใหญ่ เพราะฉะนั้น ระหว่างภายในวงจรภายใน ระหว่างการเชื่อมต่อภายในแบบนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของ BMS จึงทำให้เกิดการลัดวงจรขึ้นนะครับ ยิ่ง อยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะลัด ไปหาก้อนอื่นพร้อมๆกันนะครับ ก้อนนี้ด้วยแล้วก็ จากนี่ก็ลัดมาหาเซลล์นี้ด้วยนะครับ มันจะเกิดกันเป็นความต้านทานภายในยุ่งเหยิงกันไปหมดนะครับ สรุปก็คือ มันต่อถึงกันบวกกับลบของแต่ละเซลล์ต่อถึงกัน โดยมีน้ำเป็นความต้านทาน จากในรูปนี้จะเห็นว่าเซลล์ที่ 4 ไม่มีการลัดวงจรแต่อย่างใด ผู้ที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้บอกว่าบวมทุกเซลล์เลย เรื่องนี้มีคำตอบ 2 กรณีครับ ข้อแรกครับอาจจะเป็นไปได้ว่า Active Balance นั้นเสียหายตั้งแต่มีการ ช็อตหรือว่ามีการลัดวงจรเซลล์ที่ 1 เซลล์ที่ 2 เซลล์ที่ 3 แล้วก็ทำงานผิดพลาดดึงไฟเซลล์ที่ 4 ให้ต่ำลงมา กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ Active Balance นั้นไม่ได้เสียหายแต่เมื่อเห็นว่า เซลล์ 1 เซลล์ 2 เซลล์ที่ 3 มีแรงดันที่ต่ำมากจึงไปดึงเซลล์ที่ 4 ให้ต่ำลงมา ผู้ชมอาจจะสงสัยว่า แรงดันที่ต่ำลงไปมาก หรือว่าดึงไฟไปใช้ลึกเกินนั้นทำให้แบตบวมได้ด้วยหรือจริงๆแล้วบวมได้ครับ แบตนั้นบวมได้ทั้งขาขึ้นและขาลงคือชาร์จเกินก็บวม ดึงไฟไปใช้มากก็บวมครับ สังเกตง่ายๆ เวลาเราใช้ไฟเกือบจะหมดนะ เราลองเอามือไปแตะที่แบตเตอรี่ดูจะพบว่ามันมีความร้อนอุ่นๆขึ้นมา ถ้าเราขืนใช้ลึกเกินไปมันก็จะยิ่งร้อนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ จะทำให้บวมได้ ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม SomchaiDIY วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ